ครับ ก็สวัสดีครับ FC สุขุสุคนคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ เป็นวันที่ 23 เดือนกันยายน 2566 นะครับ มื้อนี้มาพ้อกันก็ตรงกับขึ้น 9 ค่ำนะครับ เดือน 10 นะครับเนาะ เอา ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เทศกาลบุญข้าวสากบ้านเฮาครับ อีสานบ้านเฮานะครับเนาะ เอา มื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยคือเก่านะครับเนาะ สำหรับแนวทางมื้อวานนี่ก็เข้าอยู่หน่อยหนึ่งนะครับเนาะ มื้อวานนี่เข้าไปเป็นนอยเฉพาะกิจเด้อครับเด้อ มื้อวานนี่เข้านอยเฉพาะกิจ ช่วงนี้เลขแอดนี่เข้าแต่นอยเฉพาะกิจนะครับเนาะ อันนี้ก็บ่รู้คือกันว่าเป็นจั่งใด ก็ลองติดตามกันเบิ่งนะครับ ผลงานย้อนหลัง ส่วนลาวมื้อวานนะครับเนาะ ที่แอดส่งให้ก่อนลาวสิออกเนาะครับ ให้ไปที่ 56 60 28 37 แล้วก็ 06 แล้วก็ 04 นะครับ มื้อวานเนาะ เอา ถ้าผู้ใดพิจารณานำแอดก็คงสิโชคสิหมานอยู่ติเนาะครับ มื้อวานเนาะครับ อยู่ในไลน์กลุ่มเนาะครับ มื้อวาน เอา มื้อนี้ก็มาตามกันต่อครับ ว่าสิได้แนวทางตัวใดครับ เอา ก็ก่อนที่เบิ่งก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮานำนะครับเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับเด้อ ให้ไปที่ 95 ครับ 95 37 ครับ แล้วก็ 70 ครับ 63 ครับ 58 69 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ 44 ครับ เอาทวนอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ 95 37 70 63 58 69 แล้วก็ 44 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ มื้อนี้ให้ไปที่ 537 ครับ 3 ตัวให้ไปที่ 537 นะครับเนาะ แล้วก็ 344 ครับ 344 ส่วนตัวเด่นนะครับ มื้อนี้ตัวเด่นให้ไปที่ 37 58 44 ครับ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวมื้อนี้เนาะ ให้ไปที่ 537 นะครับ 537 นะครับ พิจารณาตัด 1 2 ตัวนำนะครับเด้อ เอา คลิปนี้ก็บ่ได้เว้าหลายครับ แต่ห่างนะครับมื้อนี้เนาะ ให้โชคๆ หมานๆ นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ มื้อนี้มีแต่ฮานอยอย่างเดียว แล้วก็สุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ